You ain't real, hope ya. Y'all feel the wrath of a killer. Many try, many die. If you wanna.
อยากดูมาก ๆ ครับจอห์นวิคภาคนี้ โอ้โห รอคอยมาอย่างยาวนาน
ขยายจักรวาลของความเป็นจอห์นวิกออกไปแน่นอน เพราะว่าผมเห็นฉากในทะเลทรายฉากในปารีส
อยากดูพรุ่งนี้เลยก็ได้ครับ จริงๆคือแบบมันไม่ไหวแล้ว
Action-packed movies out there is John Wick Chapter 4!
อยากดูมาก เราได้ข่าวว่าแบบว่ามีดอนนี่เย็นมาด้วยใช่ไหมครับ
มันต้องมันกว่า 3 ภาคที่ผ่านมาแน่นอนครับ
มันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนอยากดูมาก ๆ เลยครับ
John Wick: Chapter 4 จอห์นวิคแรงกว่านรก 4 22 มีนาคมนี้.